กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน สวัสดีวันหวยออกครับ เอฟ ซี ครับ เป็นไงครับวันนี้ <laughs> เออก็นะครับ อดทนกันต่อไปนะครับ ทุก สิบห้า วันเราก็จะมาช้ำใจเรื่องหวยนะครับ เออตอนแรกผมก็คิดเอ๊ะจะวันนี้วันหวยออก เอฟ ซี ไม่ค่อยจะดูพระดูอะไรกันนะครับผม เออผมก็มามาคิดได้เออถ้าผมทำคลิปเนี่ยจะขายออกไหมเนี่ย <laughs> วันนี้ก็ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เปิดฉากมาผมบอกเลยว่า บอกราคาก่อนเลย หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งอ่า หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ บอกแจ้งราคาก่อนแต่หัวคลิปเลย หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ คือซื้อมาบอกตรงๆเลยว่า เกินพันทุกองค์นะครับ บางองค์อาจจะมี สองพัน กว่าด้วย เพราะเมื่อก่อน สองพัน สามพัน อะ เมื่อก่อนขาย สี่พัน ห้าพัน บางองค์ขายเป็นหมื่นนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แต่มันก็ทดถวนไปนะ ก็คืนทุนมั่งกำไรมั่งหมดแล้วฮะ ที่เหลือนี่ก็นะครับ ถ้าไม่คิดมากขายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ องค์ละ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่ง เอ่อ คลิปที่แล้ว โอ้โห สามสิบ กว่ารายการ เหลืออยู่แค่ ห้าหก รายการ ขายดีจริงๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี คลิปที่แล้วเนี่ย องค์ละ หนึ่งพัน สองแถมหนึ่งนะ สองแถมหนึ่ง อันเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ เพราะผมไปรื้อค้นพระที่แบบ โอ้โห อาจจะเคยลงซ้ำแล้วหลายครั้ง แล้วก็ราคาไม่โดนกัน แล้วก็ โอ้โห นาน อาจจะ โอ้โห หลายเดือน อาจจะเป็นปี เอามาคละเคล้าเอามานั่นนะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นะฮะ พอมาเห็นก็ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งเลย <laughs> ยังไม่มีของใหม่ ยังไม่ได้เดินทางหาของใหม่นะครับ เอฟ ซี อาทิตย์นี้ก็คงจะหยุดนะ พรุ่งนี้ก็คงต้องต้องไปหาเหมาพระนะฮะ ตามบ้านพงบ้านเพื่อนมามันจะได้หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะฮะ มาดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี มีอะไรมาหลอก เอฟ ซี บ้างนะครับ องค์ละหนึ่งชิ้นรายการละ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เนี่ย ดูกันนะ อันนี้เป็นตะกรุดทองแดงพอกข้างนะครับ เอฟ ซี เนี่ย แล้วมีการตีหัวตีท้ายด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยพอกข้างนะครับ เอฟ ซี นะฮะ คลั่งมากไหมนะฮะ <laughs> คลั่งมากเลยนะฮะ คลั่งใครนะฮะ ตะกรุดดูตะกรุดก่อนนี่ฮะ นี่ก็เป็นตะกรุดสายพิจิตรนะฮะ เนี่ย ตะกรุดสายพิจิตรเนี่ย ตะกรุดยันตารางเนี่ยมีอั่วนะฮะ อั่วทองเหลืองนะครับผม นี่ผมตีใครตีสายลูกศิษย์ดีกว่านะครับ อันนี้ผมตีเขามีหลวงพ่ออะไรอ่ะมีหลวงพ่อเตียงหลวงพ่อ แต่อัวเขาเป็นทองเหลืองอ่ะนะครับอ่าเนี่ยดูยังไงตะกรุดแท้แน่นอนแหละนะครับอย่างเงี้ยนะ เนี่ย นะฮะสายพิจิตรนะครับแต่ยันเนี่ยเขาเป็นยันตารางเขาไม่ได้เป็นยันแบบยันคู่ชีวิตอะนะครับผมเนี่ยซื้อมาเกินนะผมซื้อซื้อด้วยความว่าแท้ดูง่ายอะดู เอฟ ซี ดูความเก่าเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษ อีกยันอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้นะเพราะเขาก็ไม่ได้มียันเดียวหรอกครับนะเขาไม่มียันเดียวนะ เนี่ยนะครับหรือว่า อาจจะ ไม่ใช่หรอกครับคือปกติเนี่ยถ้าหลวงพ่อพิษเลยเนี่ยเขาจะเขาจะแบบต้องเห็นยันเป็นยันคู่ชีวิตเลยยันน้ำเต้าน้ำเต้าเห็นเลยนะครับถ้าเป็นยันคู่ชีวิตนะ เนี่ยแต่ผมก็ เชื่อมั่นว่าอันเนี้ยเป็นตะกรุดสายพิจิตรนะครับตะกรุดสายพิจิตรนะครับนะ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะหนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ มุมภาพก็อาจจะไม่ผมต้องเอากล้องตั้งนะไม่งั้นไม่ไม่ไม่พอกับองค์พระที่เรียงอยู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับผม นี่นะฮะ มหาเฮงนะครับไปอยู่คลิปไหนคลิปนั้นก็ขายหมดนะเว้นแต่องค์นี้นะฮะจำปีมหาโชคนะฮะ ลงรักปิดทองเก่านะครับโอ้โหเนี่ยทองเก่าอย่างกับทองรัตนะเนี่ย ซื้อมานะผมไม่อยากจะพูดเลยเนี่ยนะ สองพันกว่าเนี่ย <laughs> อ่ะเอามาขายพันเดียวแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับผม <laughs> เอากล้องวันนี้ผมผมสร้างกล้องแบบ นั่นไปหน่อยอ่ะ เอฟ ซี มันก็เลยแบบ อาจจะโฟกัสไม่ค่อยนั่นนะเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะฮะถ้ามันดูงึกงึกงักงักยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ นี่โอเคนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ข้างในเบาๆอ่ะน่าจะเป็นแบบ ใบลานอะไรสักอย่างนะครับ เอฟ ซี น่าจะเป็นใบลานนะ นี่ ครับเนี่ย ดูเชือกดูรักก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะอย่างเงี้ยซื้อมาโหนะเมื่อก่อนผมจำได้เปิดสี่ห้าพันอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ดูเชือกเก่ารักเก่านะครับผม นี่นะฮะแต่เขาเบานะเขาไม่ใช่เป็นเป็นตะกั่วหรือเป็นเมฆพัดเป็นอะไรหรอกนะครับผมน่าจะเป็นใบลานอะนะฮะ เอฟ ซี ครับเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนี่โอ้โหนี่จำได้เลยนะเขาเรียกหัวใจไก่ลงรักลงทองเก่านะซื้อมาสองพันห้า <laughs> นี่นะครับนี่ นะเขาบอกเป็น หลวงปู่เอี่ยมหรืออะไรเนี่ยอะไรหัวใจไก่อะเนี่ยนะครับเนี่ย เก่านะ เอฟ ซี ไม่ใช่มันเก่าเนี่ยคือของเนี่ยถ้าแบบเราเอามาโชว์ยืนพื้นขายสามพัน สองพันเนี่ย ก็ใช้เวลาเจอคนที่ชอบนะ เอฟ ซี ต้องใช้เวลานะครับของแรงเนี่ยของแพงเนี่ยนะครับวันนี้เอามาดึงหน้าพระนะครับเอามาดึงหน้าพระนี่ ซื้อจากพรรคพวกจาก จากนครปฐมเนี่ยอันเนี้ย นะเนี่ย เขามางานประกวดเนี่ยนะครับผมจำได้เลยนะครับ อันนี้ อันนี้มองดูไกลๆเหมือนเหมือนสีสีสีใสๆนะ แต่จริงแล้วเขาสีเขาเขียวนะ เขาเป็นออกเขียวฟ้านะ เนี่ยเขาออกสีเขียวหินจุ้ยเจียนะครับไม่รู้เป็นหินจุ้ยเจียหรือว่าเป็น อะไรแหละนะครับผมเนี่ยเอาพันเดียวอะนะครับ เอฟ ซี หนึ่งแถมหนึ่ง นะครับเนี่ย เก่าๆนะฮะ เอฟ ซี นี่ นะครับ ใสๆเลยนะครับเป็นกุอะนะครับผมก็ต้องตีลงแบบนั้นแหละนะครับ เอฟ ซี นะขออนุญาตทุกรายการขออนุญาตขายจบเลยนะไม่ว่าถูกหรือแพงหรือ ติดรางวัลหรืออะไร ต่างๆครับ เอฟ ซี นะครับเพื่อแบบเอาเงินมาหมุนใช้ได้เลยเนาะ เอฟ ซี นะครับองค์ถัดมาพระสังฆจายเนื้อดินนะฮะเป็นสังฆจายเหมือนพระอุปคุตเนี่ย แบบถือบัวอะไรเงี้ยนะครับเก่ามากนะ เป็นเกจิหรือเป็นกรุไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ เนื้อดินโอ้โหเนื้อแบบจัดมากนะครับผม ไปกันไวๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็เก่าๆกันเลยนะฮะผมลืมหลวงพ่อไปแล้วเนี่ยโหดูเนื้อหาดิครับ เอฟ ซี เนี่ย โหอย่างงี้นะซื้อมาเหยียบๆ สามพัน อย่างเงี้ย สองพัน กว่า สามพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ ขาดทุนทุกรายการวันนี้ ไม่มีหรอกครับที่จะมาต่ำพันนะฮะพระเนี่ยไม่มีซื้อต่ำพันนะครับ นะครับ องค์ละหนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นี่อันนี้ยังเก่าเลยนะครับเนี่ยฮะน้ำทองกระจายเลยนะครับอือบึกนะอย่างเงี้ยผมเปิด สามสี่ พันได้สบายๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็นพิมพ์นิยมตีช่างชาวบ้านนะครับน้ำทองนี่ตามซอกกระจายเลยนะเขาเรียกเนี่ยเรียกน้ำทองนะ น้ำทองเขามีพิมพ์เป็นพิมพ์เอกลักษณ์เขาเลยเนี่ยนะครับ เหมือนจะแบบจะเรียกว่าหนักสองบาทก็ได้อย่างนี้นะครับผมนี่ เก่าธรรมชาตินะครับอย่างเงี้ยเก่าธรรมชาติแต่งตะไบทั้งองค์ นะครับ เอฟ ซี เนี่ย ผมก็หยิบค้นรื้อค้นมานะครับนี่ฮะโอ้โหนะ เนื้อเขียวจริงๆนะครับเนื้อเขียวจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะ เนื้อเขียวเลยนะครับ รื้อค้นมานะครับ เพื่อทำคลิปเอาใจ เอฟ ซี นะฮะไม่อยากจะหยุดไปนานนะครับไม่อยากจะหยุดไปนานนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี บ่นนะครับเดี๋ยวทักกันมาตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสำริดนะครับ เอฟ ซี นะครับพระปิดตา ตีที่ไหนกันดีแล้วครับเนี่ย ฮะ เอาว่าเอาแค่เก่าแค่รักแค่ชอบกันแล้วครับนะฮะ ไม่รู้จะตีลงที่ไหนกันสายใต้หรือเปล่านะครับ เนี่ย มีมีสององค์นี่อันนี้ก็เป็นเนื้อออกทองแดงนะครับผมนี่ นี่นะครับ นี่ นี่ ฮะ ครับ เนี่ย องค์ละพันนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับนะฮะ ชอบก็ ว่ากันมาเลยรีบๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ดูกันดึกๆได้นะครับ พรุ่งนี้วันหยุดนะครับโอ้โหนี่นะฮะ พิมพ์คิตาช่างชาวบ้านนะสามชาย ช่างชาวบ้านเลยนะครับนี่ฮะอภิมหาเก่านะครับนี่ฮะ ใครที่ไม่ยึดติดกับความเป็นที่เรียกว่าสากลนะไม่ยึดตีอาจารย์แจ๊ะอะไรพวกนี้ก็ได้นะพิมพ์คล้ายอาจารย์แจ๊ะดูเนื้อหานะครับเนี่ย เปิด สามพัน ห้าพัน ก็ได้นะพระอย่างเงี้ยนะ นะครับ เจอคนชอบใส่ปึ้งเลยสวน สามพัน นะครับอย่างงี้นะเนี่ยดูใต้ฐาน นี่ ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านจะเอาแถมหรือไม่แถมก็ได้นะองค์ละ หนึ่งพัน เท่ากันนะครับผม ขอไม่ลดแล้วนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะขาดทุนอภิมหาแห่งความขาดทุน นะครับนะฮะนานๆทีผมจัดให้แบบนี้นะครับผม นานทีปีหนจะจัดให้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม ไม่มีแล้วนะผมบอกเลยเลยว่าหลุดจากคลิปนี้ผมคงงานไม่ได้แล้วเพราะว่า คือผมต้องการล้างหน้าพระใหม่เฉย เอฟ ซี นะครับต้องการล้างหน้าพระใหม่ที่ว่า คือหาซื้อพระหน้าใหม่อ่ะซึ่งแบบอาจจะเป็นพระที่แบบ ผมนอกสายอะไรเงี้ยที่ผมไม่ไม่เคยเล่นที่ เอฟ ซี ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะหาอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆอะไรพวกนี้มาเล่นมั่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดหลุดจากสายหล่อเก่าหลวงพ่อเงินสมดงสมเด็จอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็คอยติดตามนะครับ เอฟ ซี ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับคือใจแค่คิดนะคือไม่ได้คิดหรอกว่าเอ้ยจะไปได้อะไรเงี้ยคือไม่ได้มีแผนในหัวหรอกแต่คือผมผมแค่ว่าอยากจะแบบเออ อยากจะแบบ แปลกใหม่อย่างเช่น ยังเหรียญเนี่ยผมก็ยังหามาขายได้ไม่ ไม่เยอะเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ฮะ หลวงพ่อเพชรนะครับผมเนี่ย หลวงพ่อเพชร ไม่มีห่วงนะฮะแต่งแบบถูกห่วงถูกตัดออกไปนะครับเนี่ย นี่ นะครับ หมดห่วงนะฮะอันนี้หลวงพ่อเพชรรอเก่าหลวงพ่อเพชรจอบเล็กหลวงพ่อเพชรนะครับผม หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ พญาเต่าเรือนนี่ดูพร้อมกันเลยนะอ่านี่นี่นี่ชุดนี้ที่ที่ยังเหลือเนี่ยจากคลิปที่แล้วนะอันนี้มาใหม่ ครับมาใหม่นะครับผมนี่ หนึ่งแถมหนึ่งครับหนึ่งพันนะครับผมจะท่านจะหยิบจับคู่อะไรก็ได้นะนี่ผมผมหยิบจับมาเพราะว่าอยู่ใกล้กันเฉยๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีเกนะเนี่ยเหลืองเหลืองสดสดนี่ต้องพยายามดึงหนีนะเพราะเขามีที่มาที่ไปนะครับอย่างเงี้ยเขาบอกเต่ากุเจดีนะครับจะเล็กจะตื้นนะคือคือกระดองเขาจะไม่ไม่นูนไม่คมอย่างนี้หรอกนะครับ เอฟ ซี นะฮะพิมพ์เนี้ย นี่นะครับ กระเต่าหูเก่าปึกนะแห้งกักนะ นี่นะครับเนี่ย เอามาแบบปลอบใจ ที่ไม่ถูกหวยกัน ครับ เอฟ ซี นี่นะครับปิดตาไม่รู้ที่นะครับอันนี้ผมจำได้เลยซื้อมาจากโคราชเนี่ย ตลาดเนี่ยนานแล้วเนี่ยซื้อมาจากโคราชตลาดเซฟวันตั้งแต่ โอ้โหปีที่แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย หลังแบบด้วยไม่รู้ที่หรอกครับนะเนื้อเก่าจัดมันจี๊ดจังเลยนะครับ นะ หนึ่งพันหนึ่งแถมหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี อ่ะมา นี่ สมเด็จนี่พิมพ์ใหญ่เลยนะครับ โอ้โหเสียดายมากอยากจะเปิดสัก สามพัน สี่พัน นะ เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมโปรโมชั่นให้จริงๆนะเนี่ยเก่าเก่ายันเนื้อในเนี่ยมีรอยกระเทาะนะแต่ข้างในเก่านะฮะ นะครับเนี่ยอยากจะเปิด สามพัน สี่พัน นะฮะ พอซื้อมาเนี่ยเกินนะเกินเยอะนะครับผม เวลาผมชอบเพราะว่าอย่างสมเด็จเนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบได้ไปเดินซื้อเองหรอกส่วนใหญ่คือปรึกษาจากพรรคพวกนะเขาดูว่าเออถูกพิมพ์เนื้อดีอะไรอย่างนี้นะครับผม ที่ว่าจะมา มาขาย เอฟ ซี ได้นะครับที่ว่า เอฟ ซี จะชอบนะครับ นี่อันนี้เป็นจำได้นี่เหลือคลิปก่อนนะฮะเหลือประมาณหกรายการจากคลิปก่อนนะจากสามสิบกว่าองค์นะโหแล้ว เอฟ ซี ที่แบบ มาซื้อกันก็คือเป็น เอฟ ซี ที่ว่าอุดหนุนกันทุกวันอยู่นี่แหละนะครับ เขาก็ก็หลายท่านก็ขอบอกขอบใจนะบอกเออ จานแสบนะ ดีนะมีของถูกมาปะปนมั่งแพงมั่งอะไรเงี้ย ทำให้แบบเออ นะ รู้สึกว่า คือมีกำลังซื้อหน่อยนะ ไม่ใช่จะแพงตลอด นะครับผม นะ คือพระบางอย่างเนี่ยต้องเข้าใจว่า บางทีเนี่ยต่อให้ถูกแค่ไหนอ่า ถ้าคนไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อหรอกครับอ่านี่เรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงเลยนะฮะแต่บางอย่างอ่าชอบแต่ เออ เงินไม่พร้อมนะครับก็มีนะครับสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เอฟ ซี โหนี่สมเด็จนี่เนื้อเน่าๆเลยนะครับเนื้อเน่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี เสียดายมากเนี่ยเอาแบบเปิด สามพัน ต่อ สองพัน ได้สบายอย่างนี้นะครับผมวันนี้มาเอาพันเดียวนะแล้วหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย เนี่ย นะ อันนี้น่าจะไม่เคยลง นะ เหมือนว่าผมเพิ่งผมเพิ่งค้นเจอเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยเนี่ยมีหลังมิเสวรีเนี่ยผงน้ำมันนะครับเนี่ยผมได้มาสององค์นะคู่กันครับผมเนี่ย จะได้เลยนะไม่รู้จะว่าจะ ไม่เคยขายเหมือนกันเนี่ยผงน้ำมัน นะครับผมเนี่ย ไม่เป็นไร ครับซี อันนี้น่าจะไม่เคยลงอ่ะผมมั่นใจว่าไม่เคยลงแน่นอนนะครับผม คู่นี้ หนึ่งแถมหนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับจะจะจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับผมก็จับคู่มาสององค์ไม่ได้แบบเออต้องเอาสององค์นี้นะไม่ใช่นะครับ นี่นะฮะพิมพ์วัดเกตเนี่ยรู้ๆกันอยู่นะฮะพิมพ์สมเด็จเกตชัยโยนะฮะเก่าปึ๊กเลยนะครับ เอฟ ซี รู้ทันยุคหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเป็น สร้าง ยุคหลังอะไรยังไงก็นี่นะครับ เอฟ ซี นะ รู้แต่ว่าวันนี้องค์ละ หนึ่งพัน นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย หมุนด้วยนะครับ เอฟ ซี อาหาแบบเงินหมุน นะครับ <laughs> เอามาซื้อของใหม่นะครับ ช่วงนี้ผมก็ยอมรับแหละนะฮะไม่ไม่ได้แบบว่าไปได้ของใหม่ของอะไรมานะครับผม นะฮะ มาอันนี้นะครับเขาเรียกอะไรอ่ะง่างตาแดงนะฮะเป็นเนื้อ เนื้อผงนะครับ เอฟ ซี เนื้อผงแล้วก็มีฝังตะกรุดด้วยเก่าบึกเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่รู้เกจิไหนนะครับ นะ ผมเห็นมีองค์แล้วหาไม่เจออยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ หาไม่เจอนะครับ องค์เดียวก่อนนะครับ เนี่ย แล้วก็ปู่ทวดนะโอ้โหขายไม่เคยต่ำสองพันเลยนะครับนี่ เอฟ ซี ดูนะฮะหลวงปู่ทวดเนี่ย เนี่ยต้องแย่งกันแน่นอนองค์เนี้ยนะครับเนี่ยผมเอามาดึงหน้าพระนะครับขาย สองพัน ก็ขายได้สบายๆนะครับเนี่ย ซื้อมาพันกว่าอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ย ครับเนี่ยเก่าๆอย่างเงี้ย ซี นี่ นะ นี่ บอกรูจะต้องเป็นแบนนะเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่เหลือจากคลิปก่อนนะครับนี่เอามาใกล้หลวงปู่ทวดนะครับผม นี่ ปั๊มซ้ำเนี่ยเขาเรียกปั๊มซ้ำใช่ไหมอย่างงี้นะฮะคมปิ๊บเลยนะครับผม เออ เอฟ ซี ก็มาถามบอกราคาไปตั้งเปิดตั้งแต่สี่ห้าพันน่ะจนเอามาโอ้โหซื้อน่าจะสองพันกว่านะจนเอามาองค์ละพันสองแถมหนึ่งก็ยังไม่โดน <laughs> นะฮะ ไม่ค่อยมีดวงกับหลวงปู่ทวดเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ถือมาขายไม่เคยได้ราคาหรอกครับนะครับ องค์ละพันหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะครับ แล้วก็มาปิดตานะครับนี่ฮะ เนื้อผงคุกลักจุ่มลักอะไรเนี่ยประมาณนี้โอ้โหเนื้อเก่ามากๆแล้วจุ่มลักด้วยนะครับผม นี่ นะครับ เนี่ย สุดๆเลยนะครับ เก่าปึ๊กนะ เก่าทุกรายการโอ้โหนี่จำได้นะ ซื้อมาจาก ไอ้ตลาดป่ามะขามโคราชหรือไงเนี่ย เนี่ยนะครับซื้อ อาจารย์ท่านหนึ่งนะ เนี่ยลืมชื่อไปแล้วนะครับผมเนี่ยจำได้เลยเรื่ององค์นี้ผมเคยให้ลูกชายไปขายเนี่ยเออแล้วเขา ขายไม่ได้แล้วเขาเอามาคืนผมยังไงเนี่ย บางรายการอาจจะเห็นอยู่ใน อันนี้ ของไอ้โจนดลมาแล้วก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ แต่ผมบอกเขาไปเนี่ยแพงนะครับ เอฟ ซี ผมบอกเขาไปแพงนะครับผมไม่ได้มาขายเพราะว่าอย่างที่บอกละ คือต้นทุนมันก็แพงจริงแหละแต่ละองค์นะครับผมก็ให้เขาไปบวกเอานะฮะแต่พออยู่กับผมเนี่ยผมขายราคาเท่าไหร่ก็ได้ไง นะครับ ผมตัดสินใจได้นะครับส่วนอันนี้ นางกวักแกะนี่อันนี้จำได้เลยซื้อมาจากสิงห์บุรีนานแล้วเนี่ยปีกว่าเลยมั้งเนี่ย งานประกวดสิงห์บุรีเนี่ย น่าจะเป็นเขี้ยวนะครับ เอฟ ซี นะ น่าจะเป็นเขี้ยวนะครับเนี่ย เป็นเขี้ยว แกะแบบสวยมากนะเห็นเป็นอะไรหนุมานนะครับเนี่ย เสียดายมากนะผมซื้อมา สองพัน กว่านะโดยเห็นว่าสินสวย นะจำราคาได้หมดแหละนะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่พันอัพ สองพัน อัพนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย หนึ่งแถมหนึ่งองค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับขออนุญาต จับคู่ไปเนาะ เอฟ ซี ช่วยช่วยผมละกันนะครับผม นะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง นะฮะองค์เดียวก็ หนึ่งพัน นะครับสององค์ก็ หนึ่งพัน นะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้คือโปรโมชั่นกัน พิเศษละกันนะครับผม ขออนุญาต ไม่ไม่ลดต่ำกว่านี้แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่คือถูกสุดที่สุดในตั้งแต่ทำคลิปมาแล้วนะครับเอาแบบแก้เหงานะครับเดี๋ยวหลุดจากคลิปนี้ผมก็จะกลับมาเปิดราคาแบบ แบบ สองพัน สามพัน ที่แบบว่า นี่นางพญานะครับ แล้วแบบรอเวลารอแบบสายคนที่รักที่ชอบมาอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะเวลาขายของถูกเนี่ย มันค่อนข้างเหนื่อยเวลาหาของนะครับ เอฟ ซี นะฮะมันมันเหนื่อยเหนื่อยจริงนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายแบบเวลาเราเดินทางเอยอะไรต่างๆเนี้ยมาบวกลบคูณหารกับ ผลกำไรที่เราได้อะไรเงี้ยมันไม่คุ้มกันนะครับมันไม่คุ้มกันนะครับ แล้ว ช่วงหลังเนี่ยก็ยอมรับว่า เอ่อ คนขายใน เนี้ยในแพลตฟอร์มหลายๆอย่างมันจะเป็น Facebook YouTube อะไรต่างๆเนี่ยเยอะนะนี่เราก็ ไม่รู้หรอกนะครับว่าของใครยังไงนะครับผม นะฮะ ก็ฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม องค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับผม สวัสดีครับ